การกินยาแก้ปวดนานเกิน 3 เดือนเนี่ยมีผลยังไงเนาะก็อย่างที่เราบอกแล้วว่ายาแก้ปวดเนี่ยเขาทำมาสำหรับการกินแค่ชั่วคราวไง5วัน 7 วันเนี่ยถ้ายังไม่หายก็ควรจะหยุดแล้วไม่เปลี่ยนยาก็ต้องเปลี่ยนวิธีรักษาแล้วไม่ใช่ว่ากินยาแก้ปวดไปเรื่อยทีนี้การกินยาแก้ปวดติดต่อกันเกิน 3 เดือนนะอันที่1เขาจะเรียกว่า medication overuse headache ก็คือใช้ยาเกินขนาดแล้วนอกจากไม่หายเนี่ยยาแก้ปวดจะไปกดสมองที่รับรู้ความปวดใช่ไหมสารเคมีในสมองก็จะเสียสมดุลสมองก็จะปรับตัวให้ไวมากขึ้นมันก็จะทำให้ปวดบ่อยปวดแรงกว่าเดิมไงแต่ตอนแรกๆเป็นไมเกรนนานๆครั้งพอติดยาแก้ปวดกลายเป็นว่าปวดเกือบทุกวันอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือผลข้างเคียงของยาแก้ปวดที่ว่าทำไมห้ามกินเกิน 3 เดือนไง2ก็คือส่วนใหญ่ไม่ต้องถึง 3 เดือนหรอกยาแก้ปวดถ้ากินทุกวันนะมันจะมีผลข้างเคียงไงอย่างที่บอกว่ากัดกระเพาะตับอักเสบไตวายเนี่ยแค่พาราที่เป็นยาแก้ปวดสามัญประจำบ้านที่ปลอดภัยที่สุดนะเขายังเขียนที่ข้างกระปุกว่าห้ามกินเกิน 7 วันเลยบางทีกินไปเรื่อยอ่ะมันไม่มีอาการอะไรไงไปรู้อีกทีตอนเจาะเลือดค่าไตก็เริ่มสูงแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องระวังแล้วก็อย่างที่บอกว่ากินยาแก้ปวด 3 เดือนไม่หายอ่ะเราหวังว่ายังไงเราหวังว่าจะกินไปเรื่อยเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 จะหายก็ไม่มีทางเป็นไปได้ไงถ้า 3 เดือนไม่หายอ่ะอันเนี้ยก็ต้องลองเปลี่ยนวิธีรักษาแล้วถ้ากินยาแก้ปวดเรื้อรังก็ต้องเปลี่ยนยาเป็นยาในกลุ่มป้องกันแทนเป็นยาซึมเศร้ายากันชักหรือไม่ก็เปลี่ยนยาในกลุ่มที่เป็นยาฉีดไงที่เราบอกว่าเนี่ยฉีดโบไมเกรนก็ฉีดปากกาไมเกรนฉีดพุงไงไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องกินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆที่บอกว่าสมัยนี้มันมีวิธีรักษาหลายอย่างแล้วเนาะ